สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันนะคะ เป็นวันพุธใส่เสื้อสีเขียวโอ้รู้สึกอึมมากเลยนะคะวรดาสงกรานต์มีแต่ไปกินน้ำหวานก็เลยตุ้ยนุ่ยขึ้นนะคะ แล้วก็ร้อนมากใส่เสื้อรัดไม่ได้ก็ขอใส่แบบสบายๆนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หลังจากสงกรานต์แล้วเราก็มาพบปะสังสรรค์กันเหมือนเดิมพบปะกันนะคะ พบปะเพื่อจะได้รับสินค้าดีๆงามๆเช่นเคยนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็ม่วนซื่นโฮเซลไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ค่อยมีผู้คนที่จับจ่ายสินค้ามากมายเพราะต่างคนต่างสนุกสนาน แต่วรดาอยู่หน้าร้านก็ยังพอได้นะคะ ขายได้ไปเรื่อยๆค่ะเพราะเราอยู่ในตลาดสดเนาะลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ วันนี้วรดาก็ยกให้ท่านงามๆเลยนะคะ2 วันก่อนนะคะวรดาก็ไม่ได้รับโทรศัพท์จากลูกค้านะคะ ขอโทษขออภัยเพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนมากมันก็เลยหน้ามันรันเป็นสีดำแล้วก็ เลยไปทำใหม่แล้วนะคะ ไม่เสียแต่มันรันแล้วมันเปิดไม่ได้เลื่อนไม่ได้เนาะบริษัทได้ทำให้แล้วก็โอเคแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าอยากได้อะไรก็ทักมาจากเบอร์โทรที่อยู่ด้านบนนะคะ 098 นะคะ 5142596 นะคะ เบอร์โทรที่วรดาให้พ่อแม่พี่น้อง add ไลน์นะคะ วันนี้ในคลิปนี้เราจะมายกผ้าซิ่นนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลายกผ้าซิ่นสี่ตะกอลายลูกแก้วผ้านิ่มนะคะวรดาจะยกในราคาเดิมพิเศษนะคะผืนละ800 บาท จริงๆแล้วสินค้าขึ้นมากมายนะคะ แต่เราก็จะมาอยู่ในราคาเดิมให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ อันนี้เป็นลายลูกแก้วลายจตุคามสวยงามมากนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะ ลายจตุคามงามมากนะคะ จากผืนละ990 เราไม่ขายเราขายเพียง800 บาทนะคะกติกาเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมโอนก่อนนะคะ สินค้าของเราโอนก่อนเราส่งสินค้าทันทีเลยนะคะ อันนี้ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจอยากได้แคปมาเลยนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะสวยจริงนะคะสวยจริงตรงหน้าปกนะคะสินค้า number 1ลายจตุคามนะคะ800 บาทนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของงามแท้แน่นอนนะคะ ลายจตุคามนะคะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ลายจตุคามนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่2นะคะ อันนี้เป็นลายต้นฉัตรสวยลายข้อเกี่ยวข้อพอพญานาคนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ งามมากเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะผืนละ800เช่นกันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ number 2นะคะ number 2นะคะผืนละ800 บาทผ้าสี่ตะกอความกว้าง1 เมตร ยาว2 เมตร แต่2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเราเกินอยู่แล้วนะคะ800 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจรีบแคป add ไลน์เลยนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอนะ สวยค่ะดูลายดูเชิงงามมากนะคะ number 2ผ่านไปนะคะ ก็มาเป็น number 3นะคะ อันนี้ก็ลายเอกลักษณ์ลายต้นตำรับเลยนะคะ ลาย สะเก็ดคำนะคะ ตัดเสื้อผู้ชายก็สวยนะคะ ลายนี้งามมากนะคะ ตัดเสื้อผู้ชายก็ได้ลายสะเก็ดคำงามนะคะเชิงท้ายเป็น S นะคะ สินค้าเราสวยจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ลายสะเก็ดคำนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เพียงผืนละ800 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ อันนี้ number 3นะคะ800 บาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง800 บาทนะคะ ลายสะเก็ดคำเชิงลาย S นะคะ สวยงามมากค่ะ ต่อมาเป็น number 4นะคะ number 4แล้วก็เคยมารอบที่แล้วนะคะ แต่วรดาก็ขายไปแล้ว ลายนี้ปกติต้องขายผืนละ900นะคะ แต่เราก็มาให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ เห็นไหมคะลายครึ่งท่อนนะคะ เป็นลายกวางคู่งามมากนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ลายกวางคู่นะคะ ลายกวางคู่นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละ800 บาทเท่านั้นหากท่านใดเข้ามาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ สินค้าเรางามมากตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ number 4นะคะ number 4 800 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนนะคะ หากท่านใดทักมาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าสวยมากนะคะ800 บาทเท่านั้นจ้า นี่ลายกวางคู่ครึ่งท่อนนะคะ สวยงาม สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ต่อมาเป็น number 5นะคะ number 5นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ดูเบอร์ให้หน่อยถูกเบอร์ไหม number 5นะคะ ตอนนี้เป็น number 5นะคะ number 5นะคะ สินค้าเราสวยค่ะ แต่ละผืนงามมากนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ ค่ะ number 5นะคะ ตัวนี้นะคะ number 5หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สินค้าของงามสี่ตะกอนะคะสี่ตะกอแท้แน่นอนเป็นผ้าซิ่นนะคะ เป็นคามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ800 บาทเท่านั้นค่ะ800 บาทสวยค่ะ สินค้าของเราโอเคทุกผืน สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ ตรงหน้าปกค่ะ เพียง800 บาทนะคะ ต่อมาเป็น number 6นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายต้นฉัตรนะคะ ลายต้นฉัตรอันนี้ก็งามโอเคนะคะ ลายต้นฉัตรสวยค่ะ ลายต้นฉัตรก็งามแท้แน่นอนเลยนะคะ ครึ่งท่อนนะคะลายต้นฉัตรครึ่งท่อนลาย S นะคะ เชิง S นะคะ ปกติต้องขาย 990 แต่เราก็ขายพิเศษให้เพียง 800 บาท อันนี้ number 6นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียง 800 บาทนะคะ ให้ท่านแคปตรงหน้าปกนะคะ ตรง number นะคะท่านจะได้เบอร์ตรงเป๊ะอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้ขายตรงหน้าปกนะคะ 800 บาทเท่านั้นนะคะ สวยค่ะ number 6สวยทุกผืน สวยทุกลาย สินค้าของเราไม่มีตำหนินะคะ งามมากนะคะ สวยทุกผืนเลยนะคะ ต่อมาเป็น number 7นะคะ number 7นี่สวยสุดซึ้งเลยนะคะ อันนี้เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะวรดาเคยได้มานะคะ แต่ขายไปแล้วก็สั่งมาเพิ่มเติมทอใหม่นะคะ อันนี้ดูนะคะสวยงามมากนะคะ อันนี้ลายจะตุลาย หมี่ใหญ่นะคะ จากพื้นละ 990 เราไม่ขายขายเพียง 800 บาทนะคะ เรียกว่าลายหมี่ใหญ่นะคะ ตรงนี้ number 7นะคะ number 7 7-Eleven นะคะ ขายพิเศษเช่นเคยนะคะ 800 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบแคป add มาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยค่ะ number 7นะคะ ลายหมี่ใหญ่ขายราคาพิเศษนะคะ 800 บาทนะคะ ขายพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือสงกรานต์ของคนไทยเรานะคะ ค่ะเพียง 800 บาทจ้า ต่อมาเป็น number 8อันนี้ก็ลายหมี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่คนละลายคนละเชิงนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูดีๆ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้สวยแท้แน่นอนทุกผืนเลยนะคะ 800 บาทนะคะ งาม number 8นะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนโอเคทุกอันนะคะ สิ่งตะกอนเนื้องามมากนะคะ เพียง 800 บาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 8 800 บาทลายหมี่ใหญ่นะคะ จากราคาผืนละ 990 เราไม่ขายเราขายเพียง 800 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ งามแท้แน่นอนเลยค่ะ เป็นครามลายหมี่นะคะหมี่ใหญ่นะคะ เรียกว่าหมี่ใหญ่นะคะ ต่อมาเป็น number 9นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายจตุคามนะคะ แต่ลายนี้มีพิเศษคือมีเม็ดรวงข้าวนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เม็ดรวงข้าวนะคะนี่ค่ะ เม็ดรวงข้าวนะ ปกติแล้วจตุคามจะไม่มีเม็ดรวงข้าว แต่เราสั่งทอพิเศษตัวนี้นะคะ เม็ดรวงข้าวนะคะ ก็ยังขายราคาเดิม 800 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ ซื้อฝากซื้อต้อน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้นะคะ คุณตาก็เอาไปตัดเสื้อได้นะคะ ตัวนี้ตัดเสื้อสูทผู้ชายสวยงามมากลายนี้นะคะ 800 บาทนะคะ ลายจตุคามผสมเม็ดรวงข้าวนะคะ บางคนบอกอ่ะผ้าซิ่นจะไปให้คุณพ่อคุณผู้ชายได้ยังไง ตัดได้ค่ะ ตัดเสื้อสวยงามมากนะคะ ต่อมานี่เป็น number 10นะคะ number 10นี่ก็จะเป็นลายหมี่ใหญ่เหมือนกันนะคะหมี่ใหญ่นะคะ สวยท่านดูดีๆนะคะ แต่ละลายงามมากนะคะ ลายหมี่ใหญ่นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ number 10นะคะ เราก็ยกให้ท่านในราคามิตรภาพเช่นกันเพียง 800 บาทนะคะ ลายหมี่ใหญ่พิเศษสุดๆเลยนะคะ หากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ 800 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยทุกลายเลยนะคะ ท่านดูดีๆ แต่ละลายงามมากนะคะ เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ ขายในราคามิตรภาพเพียง 800 บาทเท่านั้นนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยทุกผืนนะคะ ต่อมาเป็น number 11ก็เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายหมี่ใหญ่ใบโพนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลายหมี่ใหญ่ใบโพนะคะหากพ่อแม่พี่น้องสนใจรีบแคปเลยนะคะ ลายแบบนี้หายากมากนะคะ หายากและบางที่บางคนไม่ขายนะราคานี้ขายราคาพันกว่าบาทก็มีแต่วราขายพิเศษนะคะ เพียง800 บาทนะคะ number 11หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ number 11นะคะ800 บาทเท่านั้นจากสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ800 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยทุกผืนนะคะ ผ้างามมากนะคะ เพราะวรดาสั่งมาก่อนสงกรานต์สั่งมาขายนะคะ สวย สวยงามมากมากทุกผืนเลยนะคะ และต่อมาเป็น number 12นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นลายหมี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละลายนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ อันนี้สวยค่ะ ลาย เกล็ดเปาะนะคะ ตัวนี้เป็นลายเกล็ดเปาะนะคะ จะเป็นเกล็ดเป็นจุดแล้วก็แตกแยกออกไปเรียกว่ายายเกล็ดเปาะนะคะ ลายเกล็ดเปาะสวยงามนะคะ number 12นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายโอเคทุกผืนทุกอันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคป add ไลน์จากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ 0985142596 นะคะ เบอร์โทรที่ add ไลน์ได้คือเบอร์นี้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 12 ผ่านไปนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยนะคะ ต่อมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น number 13 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 12 นะคะ เห็นไหมคะลายหมี่ใหญ่ครึ่งท่อนนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ เป็นลายช่อพระธาตุนะคะ เห็นไหมคะ ลายช่อพระธาตุงามมากนะคะ ปกติลายแบบนี้จะขายอยู่พันกว่าบาท เพราะว่าลาย พวกนี้จะทำยากนะคะ แต่เราก็ยังมาจัดสรรพิเศษให้เลยเพียง800 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องอยากซื้อฝากซื้อต้อนมีนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรางามมากนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ พิเศษสุดๆเพียง800 บาทนะคะ800 บาทนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราการันตีทุกผืนนะคะ เรานำเสนอให้ท่านพิเศษการันตีสวยทุกผืนนะคะ แล้วก็มาอีกเลยนะคะ number 14 อันนี้เป็นลายคอกม้านะคะ ลายคอกม้าเป็นผ้าสีตะโกนะคะ ปกติลายคอกม้าเนี่ยจะหายากมากนะคะ นานๆจึงจะได้ แต่วันนี้วรดาก็ได้มาให้พ่อแม่พี่น้องหนึ่งผืนนะคะ ได้มา2วรดาขายไปแล้ว1นะคะ อันนี้เนื้อสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ขายในราคามิตรภาพเพียง800 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ รีบแคปรีบ add มาเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียง 800 บาท number 14 นะคะ เลขสวยงามนะคะ เลข 14 นะคะ 14 สวยงามเลขคู่นะคะ หากท่านใดได้ไปก็ จะเป็นสิริมงคลเลยนะคะ เพราะเป็นลายคอกม้าลายกำแพงเมืองจีนนะคะ สวยค่ะ number 14 นะคะ 800 บาทเท่านั้นสินค้าของเราโอเค มีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละ 800 บาททั้งหมดทั้งคลิปนี้เลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เป็นผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วผ้าครามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ หากท่านใดสนใจหากท่านใดต้องการสินค้าของเราตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะ ให้โทรเข้ามาจากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ หรือ add ไลน์นะคะแต่ถ้าหากท่าน add ไลน์ไม่เป็นก็ให้ลูกหลาน add ให้ลูกหลานไม่อยู่โทรหาวรดานะคะวรดาจะ add ไลน์ให้หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูให้ด้วยนะคะ ยกโป้ให้ด้วยนะคะ แชร์ให้พี่น้องดูให้ด้วยนะคะ เข้ามาดูฟรีนะคะ ในช่อง YouTube ทางที่ท่านจะซื้อได้มีอยู่ 3 ช่องทางนะคะ ช่อง YouTube ช่อง Facebook และช่องเพจนะคะวรดาผ้าครามนะคะ ให้ท่านเข้าไปดูแล้วก็ทัก inbox เข้าได้ทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณค่ะดูแลสุขภาพทุก ๆ ท่านนะคะ